สวัสดีครับผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ด Channel รอบแรกของปีนะครับฝนตกนะครับฝนตก รอบแรกของปีนะครับ มื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะครับ ฝนก็ตกพอดีพี่น้องเลย ย่านกะย่าน นะครับ ถือว่าตกแห้งอยู่นะครับ ตกไสนอมาแต่ไสนอ มีลูกเห็บบ่นอ มีอยู่ครับมีอยู่ มีลูกเห็บครับมีลูกเห็บ